สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์และก็ธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็น bi weekly ความรักกันนะคะสำหรับครึ่งเดือนหลังเนาะก็ตั้งแต่วันที่ 16 ยาวไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยเรารู้สึกว่าพักหลังๆมาคุณไม่ค่อย active มากเท่าไหร่นะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักไม่ค่อยได้ให้ความสนใจ ไม่ค่อยได้ให้ ความแบบรู้สึกว่าอยากที่จะมีใครสักคนน่ะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เรามองว่าเหมือนบางคนน่ะคุณอาจจะได้ไปเจอกับสภาวะความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคนอื่น คนรอบข้างของคุณก็ได้อะนะคะ ในเรื่องของความรักอะอย่างเช่นคุณเองเนี่ยอาจจะมองเห็นการคบกันของคนสองคนตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มคุยกันเลยนะคะ จนวันที่เขาคบกันนะคะ จนวันที่เขาเองเนี่ยอาจจะประคับประคองความสัมพันธ์ หรือวันที่เขายุติความสัมพันธ์ลง แล้วมันเหมือนกับคุณเองอ่ะค่อนข้างตั้งคำถามกับตัวเองมากๆเลยว่าเอ๊ะตกลงแล้วความรักมันคืออะไร ความรักที่แท้จริงเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า เพราะสิ่งที่คุณเห็นน่ะมันค่อนข้างทำให้คุณเสียความมั่นใจไปพอสมควรเลย คู่หลายๆคู่ที่คุณเองอ่ะ ชื่นชมนะคะ แล้วคุณเองก็มองเห็นว่าโอ้เขารักกันมากๆเลยอะไรเงี้ยเขาพยายามจับมือกันแน่นๆ แต่วันหนึ่งความสัมพันธ์ของเขาอยู่ไม่อยู่มันก็จบลงโดยที่ตัวของคุณเองก็รู้สึกอ้าวจบแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นว่าคุณเองเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าความจริงแล้วอ่ะบนโลกใบนี้มันจะมีใครสักคนหรือเปล่าที่เกิดมาเพื่อคู่กับคุณ คนที่จะเดินจับมือกันไปจนวันสุดท้ายอ่ะนะคะ เรามองว่าเพราะความคิดแบบนี้สิ่งที่คุณไปเจอมาสิ่งที่คุณไปเห็นมา มันทำให้คุณเนี่ยเริ่มที่จะปิดตัวเอง เริ่มที่จะเฉยๆ เริ่มที่จะแบบโอเคแหละ ถ้าเข้ามาก็เข้ามา แต่ถ้าไม่เข้ามาคุณก็ไม่ได้ไปขวนขวาย คุณก็ไม่ได้ไปฟูมฟายร้องไห้เสียใจอะไร คุณก็เริ่มทำความเข้าใจกับชีวิต เริ่มที่จะมองชีวิตในมุมที่มันแบบ realistic มากขึ้นนะคะว่าโอเคแหละ ถ้าสมมติว่าต้องอยู่คนเดียวไปจริงๆอะตลอดชีวิตเนี้ย ถ้าสมมติมันไม่มีใครเข้ามาเลยอะเราจะทำยังไงกับอนาคตต่อไปดี เราจะเริ่ม ที่จะวางแผนการใช้ชีวิตอะยังไงดีนะคะ เพราะหลายๆคนอะมันเหมือนกับคุณเองเริ่มมองเห็นแล้วล่ะว่า เอ๊ะ ตอนเนี้ยถ้าสมมติว่า บางคนคืออายุก็อาจจะพอสมควรละ ถ้าสมมติมันไม่มีใครเข้ามาภายในปี2ปีนี้นะคะ ก็อาจจะต้องมีการคิดละว่าเอ๊ะ เกษียณไปอะอยู่คนเดียวทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยต้องคิดต้องตัดสินใจมากขึ้นอะนะคะ แต่อยากจะบอกนะว่ามันมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ในครึ่งเดือนหลังนี้นะว่าจะมีคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วจะนำพาแสงสว่างเข้ามาให้นะคะ คนคนนี้เนี่ยสามารถเป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีน หรือว่าอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุมนะคะ เขาค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ถ้าสมมติเป็นชาวธาตุลมเนาะ แล้วก็สามารถเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเองได้เนาะก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้เนี่ยจะเข้ามาในชีวิตของคุณในวันที่คุณเองรู้สึกว่ามันเฉยๆไปแล้วอะกับความรักนะคะ เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณเองรู้สึกว่าคนคนนี้ มีพลังความเป็นบวกสูงจังเลย เขาเป็นเหมือนก้อน energy บวกๆของคุณอะนะคะ เป็นเหมือน the sun คนคนนี้เป็นเหมือนแสงอาทิตย์ที่เข้ามาสอดส่องชีวิตของคุณที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหบางทีมันก็ต้องการความอบอุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้เข้ามาเพื่อให้แสงสว่างกับคุณแล้ว เป็นคนที่มันเหมือนกับทุกอย่างอ่ะมันนำพาให้มาเจอกันในวันและเวลาที่มันใช่จริงๆอ่ะนะคะ เป็น The Lovers นะคะที่เข้ามานะ มันเป็นความรู้สึกดีๆที่คุณสองคนมีให้กันนะคะ มันมีความสนใจซึ่งกันและกัน มันมี attraction ระหว่างกันสูงมากๆเลยอ่ะ มันมีแรงดึงดูดนะคะ เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความสนใจตั้งแต่แรกเจอกันเลยก็ได้นะ คือ love at first sight ก็ได้นะสำหรับคุณสองคนน่ะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนคลิกกันตั้งแต่แรกเห็นเลยอ่ะ มีทั้งสองถ้วยขึ้นมา แล้วก็มีทั้ง The Lovers ที่ขึ้นมา คนคนนี้เนี่ยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสนใจตั้งแต่เจอหน้าเลยนะคะ เรามองว่าเขาคนนี้ด้วยความที่เขามีพลังความเป็นบวกมากๆอ่ะ มันเหมือนกับเขายื่นมิตรภาพให้กับคนทุกคนเลย แล้วมันทำให้คุณรู้สึกประทับใจเขา คุณรู้สึกประทับใจในความเป็นเขา ความเป็นตัวตนของเขาอะนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้น่าคบหาจังเลย น่าเข้าใกล้ แล้วความรู้สึกอะมันเริ่มเพิ่มต้นมันเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะ จากตรงนั้นน่ะนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างคุยเก่งนะ ชอบคุยชอบพูดจา หรือถ้าสมมติอาจจะไม่ใช่คนที่คุยเก่งกับคนภายนอกคนอื่นน่ะ แต่เรามองว่ามันเหมือนกับคุณเป็น exemption ของเขา คุณเป็นเหมือนข้อยกเว้นของเขาอะนะคะ เขาอะอยากที่จะทำความรู้จัก อยากที่จะเข้าหาคุณให้มากขึ้น อยากที่จะรู้ทุกแง่มุมของคุณ อาจจะมีการส่องคุณอยู่นะคะ เป็น Page of Swords นะคะ อาจจะมีการแอบส่องคุณจากออนไลน์นะ social network ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พยายามอยากที่จะรู้ว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเนี่ย คุณมีใครอยู่แล้วหรือเปล่า คุณคุยกับใครอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มีใครสนใจคุณอยู่ เขามีคู่แข่งคนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือเรามองว่ามันมีหลาย ๆ เรื่องที่คุณสองคนอาจจะมีความสนใจในเรื่องที่คล้าย ๆ กันอะมันก็เลยทำให้เขาอะอยากที่จะเข้ามาอยู่ในวงกลมชีวิตของคุณนะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้าง active มาก ๆ เลยอะนะ เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยนะคะ เขาเป็นคนที่แบบเป็น Knight of Wands นะ บางคนเนี่ยอาจจะมาจากที่อื่นนะคือไม่ใช่คนท้องถิ่นเดียวกันกับคุณ หรือไม่ใช่คนในประเทศเดียวกันกับคุณนะคะ เขาอาจจะมีการย้ายที่อยู่นะ หรือว่าเป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ คนแบบนี้ก็ได้อะมันก็เลยทำให้ตัวของเขาเองอะ ตอนที่มาเจอคุณอะเรามองว่าอาจจะยังไม่ได้คิดหรอกถึงเรื่องของการแบบเขาเรียกว่าลงหลักปักฐานที่ไหนนะคะเขาอาจจะยังคิดถึงในเรื่องของเรื่องการงานเรื่องของอาชีพของเขาเป็นหลักเลยอะคนคนนี้นะคะหรือว่าอาจจะยังคิดอยู่ในเรื่องของการย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆคือยังไม่คิดหรอกว่า จะมีครอบครัวเลยหรือว่าจะ เขาเรียกว่าคบกับใครไปนานๆตอนนี้นะคะ คือมันเหมือนกับคุณสองคนอะช่วงเฟสเนี้ยมันคือเฟสของการที่ได้ทำความรู้จักได้เจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนแต่ยังไม่ใช่เฟสที่มันเป็นจุดที่คุณสองคนอะจะมีการคุยกันแบบจริงจังว่าโอเคเราจะคบกันนะเราจะไปต่อในสถานะ1 2 3 4นะตรงนั้นมันยังเร็วไปอะนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับถึงแม้ว่าคุณสองคนอะจะมี attraction สูงนะมันมีความเป็น2ถ้วยก็จริงหรือว่า the lovers แล้วก็ the sun ขึ้นมาเดี๋ยวก็จริงอะแต่มันไม่ได้ขนาดที่ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณมันจะลงเอยกันเลยภายในแบบโอ้โหแค่ครึ่งเดือนที่เจอกันเข้าใจไหมคะความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มัน take time มันใช้เวลามากๆเลยอะนะแต่ว่าเรามองว่าคุณสองคนอะสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงด้วยกันได้นะคะมีความเป็นสี่ไม้เท้าคนคนนี้เนี่ยสามารถให้ในเรื่องของความมั่นคงคุณได้ในระยะยาวนะคะถ้าคุยกันไปแต่เรามองว่ามันยังไม่ลงหลักปักฐานกันตอนนี้เนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยอะนะคะมันเหมือนกับคนคนนี้เขาค่อนข้างมองอนาคตในแง่ที่มองจาก มุมที่มันกว้างมากๆเขาไม่ได้มองในมุมที่ใช้ความรักอะในการมองโลกอะแต่เขามองในแง่ของความเป็นจริงอะเขามองว่าตอนเนี้ยทั้งคุณและเขาอะยังไม่พร้อมเลยกับในเรื่องของการที่จะคุยกันแบบเป็นจริงเป็นจังเพราะต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตอะนะคะ ตอนเนี้ยถึงจะคุยกันก็จริงแต่มันเบสกับในเรื่องของความเป็นเพื่อนในเรื่องของการทำความรู้จักกันไปก่อนนะคะมันยังไม่ลึกซึ้งถึงขั้นที่แบบโอ้โห plan อนาคตอะไรอย่างเงี้ยคือมันยังไม่ขนาดนั้นเนาะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะคนที่มีคู่เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักตอนนี้คือเรารู้สึกว่ามันมีความแน่นแฟ้นมันมีความผูกพันมากๆเลยนะคะคนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการแสดงออกถึงความรักนะมีการที่แบบ ให้กำลังใจมีการที่พยายามทำให้คุณรู้อะว่าโอเคเขาอยู่ข้างๆคุณนะเขาพยายามที่จะ ทำให้คุณรู้ว่าคุณยังมีใครบางคนอยู่ตรงนี้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะหลายๆคนเนี่ยต้องระวังหน่อยนะในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะคุณเองอาจจะมีความรู้สึกถึงความเป็นคน เขาเรียกว่า ออกแนว sensitive นะ มีความเป็น Queen of Cups ค่อนข้างสูงอะมีความ sensitive มีความคิดมากเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรเงี้ย ก็เอามาคิดได้ ตรงเนี้ยต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันเหมือนกับตัวของคุณอะ เวลามีอะไรอะไม่ชอบพูดออกไป มันก็เลยทำให้ปัญหาบางทีมันเหมือนกับไม่มีการได้แก้เลยอะมันมีแต่การที่เก็บซุกปัญหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วคนรักของคุณเองเขาเองก็อาจจะไม่รู้หรอกว่ามันมีปัญหาอยู่นะคะ เรามองว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่สบายใจอะไร มันมีอะไรที่อยู่ในใจอะลองใช้การพูดแบบเปิดใจ clear the air กันนะคะ เป็น Page of Swords นะ พยายามคุยกันให้รู้เรื่องอะเรารู้สึกว่าคนรักของคุณเขาค่อนข้างเป็นคนที่รับฟังอยู่นะ บางคนเนี่ยอาจจะคุณเองอาจจะไม่กล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆนะคะ แต่ว่า เรามองว่าคนรักของคุณอะพร้อมที่จะมีการรับฟัง พร้อมที่จะมีการปรับตัว มันเหมือนกับคนสองคนน่ะที่ใช้ความรักมากๆเลยในการที่อยู่ด้วยกันน่ะนะคะ คู่ของคุณสองคนเรามองว่ามันมีความรักสูงมากๆเลยนะ ใช้ความรักในการดำเนินชีวิตอะนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามองว่าตอนช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆเลยที่คุณสองคนอาจจะมีการแพลนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการที่ เขาเรียกว่าทำในเรื่องของบ้านน่ะ บางคนอาจจะมีการขยับขยายหรือว่าบางคนอาจจะมีการพยายามแต่งบ้านเพิ่มเติมอะไรเงี้ย คือมันมีในเรื่องของความมั่นคงที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะนะคะ หลายๆคนอาจจะมีการอยากที่จะได้บ้านหรือว่าอยากที่จะซื้อบ้านขยายบ้านอะไรเงี้ยก็ได้อะ เพราะว่ามันเหมือนคุณสองคนน่ะ อาจจะมีการคิดถึงนะคะ ในเรื่องของอนาคตมากขึ้นนะตอนนี้นะ มันเป็นไพ่สองไม้เท้าที่ขึ้นมา เรามองว่าตอนนี้คุณสองคนอาจจะกำลังมองถึงเรื่องการขยับขยาย โดยเฉพาะคนที่อาจจะยังไม่ได้แต่งงานกัน คือยังเป็นแฟนกันอยู่อย่างเงี้ย คุณเองอาจจะมีเรื่องของการคุยกันเรื่องของความมั่นคงที่มากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยกันก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีการที่แบบเหมือนอยู่ก่อนแต่งอะตอนนี้คือทดลองอยู่ด้วยกันไปก่อนนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะสำหรับการอยู่ก่อนแต่ง คือหลายๆคนอาจจะมองว่า เอ้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือเปล่า เพราะว่ามันแบบเหมือน คนอื่นอาจจะมองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เรามองว่าบางทีอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณได้ทดลองอยู่ด้วยกันก่อน คนเรามาจากต่างพ่อต่างแม่นะคะ คุณมาแบบต่างครอบครัวกันเลยอ่ะ แล้วถ้าสมมติวันหนึ่งถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้การอยู่ด้วยกันแบบ 24 ชั่วโมง แล้วอยู่ไม่อยู่มาอยู่ด้วยกันอ่ะ เรามองว่าคุณไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้แบบสงบสุขอ่ะ มันน่าจะมีปัญหามากๆ แต่ถ้าสมมติว่า ก่อนที่คุณจะแบบแต่งงานนะคะ ก่อนที่จะแบบสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะ คุณลองมาอยู่ด้วยกันแบบ 24 ชั่วโมงแบบตัวติดกันอะสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นในตอนที่เป็นแฟนกันอะแล้วคุณมาได้เห็นอะถ้ารับกันได้ก็ดีไป แต่ถ้ารับกันไม่ได้อย่างน้อยอะมันยังสามารถที่จะหยุดความสัมพันธ์ หรือว่ามันสามารถที่จะแบบเดินถอยห่างกันคนละก้าวแล้วแบบพยายามแก้ก่อนที่จะไปแต่งงานกัน อย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะคะ อันนี้ขอเคลียร์ไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่ากลัวว่าจะมีดราม่ามากๆเลยเนาะ เนี่ยเราเริ่มมองเห็นว่ามันมีการคุยกันนะคะ ถึง ในเรื่องของการที่แบบคุณอยากที่จะสร้างครอบครัว มันมีการ extend ขึ้นไปนะคะ ปรับระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยของความสัมพันธ์ตอนนี้ให้มันมีความมั่นคงมากขึ้น หลายๆคนตอนนี้เรารู้สึกว่าอาจจะมีการคุยกันแบบจริงจังมากๆแล้ว และถ้าสมมติว่าใครที่แต่งงานกันไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยที่คุณเองทั้งสองคนน่ะ ต่างก็รู้สึกว่า เห็นด้วยนะกับการที่โอเค อยากที่จะมีน้องนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่บางคนอาจจะอย่างนั้นจริงๆนะ คือรู้สึกว่ามันใช่เวลาแล้วมันก็เป็นเวลาที่แบบแฮปปี้ที่สุดกับการที่จะมีน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเนี่ยเลือกนะคะ 4 ดาบเนี่ย บางคนคืออาจจะมีน้องแบบตามธรรมชาติไม่ได้ ก็อาจจะมีการที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ ให้คุณหมอช่วยอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ใบนี้ก็บอกถึงณขั้นตอนแบบนั้นก็ได้นะ แบบทำ GIFT IVF อะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องแบบอยู่นิ่งๆเป็น absolute bed rest อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ตรงเนี้ยเนาะ คือเรามองว่า ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาถ้าสมมติคุณเป็นครอบครัวแล้วนะ มันมีการขยับขยายอะหรือถ้าสมมติเป็นแฟนกันอะมันก็มีการคิดไปอีกขั้นหนึ่งแล้วว่าไม่ได้อยากเป็นแค่แฟนแล้วนะ อยากที่จะแบบ เป็นขั้นที่ถัดไปอะการมั่นกันการแต่งงานกันการอยู่ด้วยกันก่อนก็ได้ คือมันมีในเรื่องของการที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะมันจะแนบแน่นแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ เรามองว่าในเดือนนี้มันค่อนข้างดีมากๆเลยนะสำหรับชาวธาตุไฟครึ่งเดือนหลังอ่ะมันมีความสุขมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาระหว่างคุณสองคนนะเรามองว่าตอนนี้มันค่อนข้างคลี่คลายไปในทางที่มันโอเคมากขึ้น The Sun เองก็เข้ามาบอกนะคะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มเป็นไปในทางที่เราเองก็ต้องการนะคะ เป็นไปในทางที่เรารู้สึกว่ามันหาทางออกได้มากกว่าเดิมถ้าคุณมีปัญหาเนาะ ในความสัมพันธ์ไม่มีหรอกที่มันจะแบบราบรื่นไปทุกวันขนาดนั้นนะ มันก็มีขรุมีขลากันบ้าง แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าสมมติคุณสองคนยังยอมที่จะหันหน้าเข้าหากันยอมที่จะมีการปรับปรุง หรือว่ามีการที่จะปรับตัวเข้าหาครึ่งทางอย่างเงี้ย ยังไงก็แล้วแต่คุณไปได้แน่นอนนะคะ The Sun เข้ามาบอกว่าเขาจะเป็นตัวที่จะส่องแสงสว่างให้คู่ของคุณนะคะ ในการจับมือกันต่อไปนะ เพราะคุณเองก็มีทั้งความรัก คุณมีความผูกพันทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้แล้วอะแล้วตอนนี้มันเหมือนกับคุณเองก็ได้ในทุกอย่างที่คุณต้องการอะนะคะ คนที่มีคู่นะ คนรักของคุณดูแลคุณดีมากๆเลยอะไม่ว่าอยากได้อะไรตอนนี้เรารู้สึกว่าเขาแทบจะประเคนให้คุณเลยอะนะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการที่ ตอนเนี้ย นะคะอยากที่จะเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้นะมีการไปพักผ่อนร่วมกันหาเวลาไปพักผ่อนแล้วมันทำให้ความรักของคุณน่ะมันดีมากขึ้นน่ะนะคะเพราะว่ามันได้มีเวลาอยู่ด้วยกันน่ะมากขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่ตัวของคุณสองคนอาจจะมีช่วงเวลาที่แบบมันมีการห่างกันนะคะหรือว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่แบบ มันเหมือนต้องทำงานด้วยกันทั้งคู่อะแต่ว่าพอช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยมันเหมือนคุณสองคนได้มีการใช้เวลาได้มีการที่แบบ อย่างน้อยอะมันได้คุยกันมากขึ้นอะมันก็เลยทำให้ดูสิคะจากไพ่อะมันมีความสุขมันมีความสงบมากๆเลยอะนะคะ ไพ่แต่ละใบขึ้นมา positive มากๆเลยคนที่มีคู่ไม่ต้องกลัวไปเลยนะคะเดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมนิดนึงว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเราหรือเปล่าเนาะ สำหรับคนโสดนะคะไพ่ใบแรกนะคะ courage นะคะ ไพ่ใบนี้พูดถึงตัวของคุณเองเลยอะถ้าสมมติว่าคุณเองมีความกลัวในใจนะคะสิ่งที่คุณรู้สึกหวาดระแวงสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ ความจริงของชีวิตอะที่วันหนึ่งเรารักกันมันก็อาจจะมีวันที่ต้องลาจากกันไม่ช้าก็เร็วแต่ตัวของคุณเองกลัวมากๆกลัวว่า มันจะมีความเสียใจเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าอยากจะบอกคุณนะว่า ไม่ว่ามันจะช้าหรือเร็วคนเรามันต้องมีการแยกทางกันอยู่แล้วคุณอาจจะแยกเป็นหรือคุณอาจจะแยกตายก็ได้นะคะไม่ต้องกลัวไปหรอกนะเพราะว่าชีวิตคือความเสี่ยงอะเราต้องมีความกล้ามากพอถ้าเราอยากที่จะออกจากสิ่งเดิมๆแล้วเรารู้สึกว่าคนเราถ้ามันจะคลิกกันถ้ามันจะใช่อะยังไงมันก็ใช่นะคะตอนเนี้ย คุณอาจจะยังไม่ต้องตัดสินใจอะไรไปหรอกค่ะ คุยกันไปสนุกสนุกไปก่อนนะคะเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะมันน่าจะเริ่มต้นจากการเป็นคนรู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนขยับกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันน่าจะทำให้คุณเองอ่ะมีความมั่นใจมากขึ้นในระยะเวลาที่เพิ่มมากขึ้นอ่ะนะคะไม่ต้องไปแบบพยายาม rush ไม่ต้องพยายามรีบเร่งอะไรไปนะคะให้ความเขาเรียกว่ามั่นใจของคุณกลับคืนมาแล้วเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันน่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นความมั่นใจของคุณในการที่จะแบบกล้าไปต่อในความสัมพันธ์เองก็เหมือนกันนะคะ Let go of control issues นะคะ ไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาเลยนะคะ มาแบบ reassure คุณนะว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะลองปล่อยนะให้เวลาเป็นตัวตัดสินให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะพิสูจน์ใจทั้งเราแล้วก็เขาด้วยนะอย่าไปรีบเร่งอย่าไปคิดซับซ้อนอะไรมากมายอะไรจะเกิดก็เกิดนะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเหมือน destiny อ่ะปล่อยให้เขาได้ทำหน้าที่ของเขาไปเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปแบบเร่งเขาอะไรเงี้ยยิ่งเราเร่งมากนะคะเราอาจจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการก็ได้นะลองปล่อยให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปในทางที่มันควรที่จะเป็นนะคะ ทุกอย่างอ่ะมันควรที่จะเป็นเขาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกคนด้วยนะถึงจะถูกคนถูกที่แต่ถ้าไม่ถูกเวลามันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ คุณสองคนอ่ะมันมีการคุยกันเนี่ยดูสิคะเป็น flirt อ่ะมันมีการคุยกันแบบที่ออกแนวมีการจีบกันเกิดขึ้นมีการที่แบบคุยกันลึกซึ้งอ่ะอยากที่จะแบบเหมือนทำความรู้จักเพิ่มมากขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมี passion ทั้งสองฝ่ายต่างก็รู้สึกดีมากๆรู้สึกว่ามันสนใจในอีกคนนึงอะรู้สึกว่าอยากที่จะทำความรู้จักมากขึ้นอีกคนนึงเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกอยากที่จะรับรู้ในเรื่องราวที่เขาเจอมานะคะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับคนโสดเรามองว่าความรักแบบนี้มันเหมือนกับคุณได้เจอคนที่มันเหมือนค่อนข้างคลิกกันนะคะการทำความรู้จักกันมันเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่า คุณจะได้เจอกับคนที่น่าจะเปลี่ยนชีวิตของคุณนะคะ เอาความสว่างเอาความสดใสเข้ามาในชีวิตของคุณนะทำให้คุณเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบน่าเบื่อต่อไปนะคะมีเรื่องราวอะไรเงี้ยที่แบบสามารถให้เขาฟังได้เล่าให้เขาฟังคุยให้เขาฟังได้นะคะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เรารู้สึกว่ามันค่อยๆ build up ไปเรื่อยๆไม่ต้องไปรีบมันค่ะคนเราถ้ามันจะใช่มันก็ใช่แต่ถ้ามันไม่ใช่ยังไงอะต่อให้นั่งข้างกันมันก็ไม่ใช่เนาะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะไพ่ใบแรกเลย inspiration นะคะ แล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยคุณทั้งคุณและเขานะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะมันเหมือนกับอยากที่จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวของเราหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันไปแบบราบรื่นมากที่สุดแล้วก็มีอนาคตได้ดีมากที่สุดอะนะคะหลายๆคนเนี่ยมันเหมือนกับความรักครั้งนี้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณเข้ามาเปลี่ยนความเป็นตัวตนของคุณไปเลยอะ มันมีการเปลี่ยนเพื่อที่จะไปในความที่แบบชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมนะคะคนรักของคุณนำพาแสงสว่างเข้ามาในชีวิตของคุณหรือคุณเองอ่ะก็เป็นเหมือนคนที่นำพาแสงสว่างเข้าไปในชีวิตของเขาชีวิตมีจุดมุ่งหมายมากขึ้นมองไปในอนาคตมากขึ้นนะคะ เนี่ยดูสิจากที่เมื่อก่อนอ่ะคุณเองหรือว่าเขาเองเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้สนใจอะไรนะคะก็ หาเช้ากินค่ำนะบางคนคือไม่ได้สนใจอะไรสนใจแค่วันนี้เอาแค่วันนี้จบหัวถึงหมอนแค่นั้นจบแต่พอได้มาเจอกันนะคะได้มีการที่เราอยากที่จะใช้ชีวิตกับคนคนนี้จังเลยอยากที่จะแบบสร้างความมั่นคงนะคะมีเป้าหมายเดียวกันแล้วอ่ะมันเหมือนต่างฝ่ายต่างก็อยากที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างยากนะที่จะเจอความสัมพันธ์ในแบบที่เราอยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบดีอะ เรารู้สึกว่าคุณสองคนนะคะ มีความสัมพันธ์แบบ past life relationships นะ มีความผูกพันกันมาก่อนนะคะ อาจจะเคยเจอกันมาในอดีตชาติ แล้วก็มารู้จักกันในชาตินี้ต่อนะ หรือบางคนคือคุณสองคนก่อนที่จะมาคบกันอาจจะรู้จักกันมาอยู่แล้ว ก็คืออาจจะมีการเป็นเพื่อนกัน หรือว่าคนรู้จักของครอบครัว คนรู้จักของเพื่อนของเพื่อนอีกเพื่อนอีกทีก็ได้นะคะ คือมีการรู้จักกันมาก่อน แล้วทำให้คุณเองอะ รู้สึกว่ามันผูกพันกับคนคนนี้จังเลยอะนะ มีความผูกพันกัน มีเหมือน connection ระหว่างคุณสองคนมีแรงดึงดูดสูงมากๆอะนะคะ It is safe for you to love นะคะ เรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างเชื่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะ คุณมี trust นะคะ คุณมีความเชื่อมั่น คุณมีความเชื่อใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เชื่อใจในคนรักของคุณ เชื่อใจในความรักของคุณด้วยอะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน safe แล้วต่างฝ่ายต่างก็พยายามเพื่อความมั่นคง เพื่อครอบครัวของเรานะคะ ไม่ได้คิดถึงการที่แบบอีกฝ่ายหนึ่งจะไปมีมือที่สามไม่ได้คิดระแวงถึงด้านนั้นเลย เพราะคุณรู้ว่าคนรักของคุณรักคุณมาก แล้วก็มันเหมือนกับเขาเองก็พิสูจน์ตัวของเขาเองแล้วอะว่าเขาพยายามจริงๆนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอะนะคะ ให้มันแบบไปได้แบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีการคิดว่าแบบ อยากที่จะหาใครที่ดีกว่า หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบทำให้คุณรู้สึกระแวงเลยอะนะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะ มัน positive มากๆเลยอะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ เราอ่านแล้วเราเองก็รู้สึกว่าแบบ happy มากๆอะเพราะไพ่ทุกใบมันคือ positive หมดเลย คนคนนี้คนที่จะเข้ามานะคะสำหรับคนโสดนะ คือเรารู้สึกว่ามาเป็นแสงสว่างให้คุณนะมากๆเลยคนคนนี้นะคะ ค่อยๆทำความรู้จักกันไป ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแบบกดดันตัวเองนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบอายุนะคะ อาจจะแบบมากแล้วอะไรเงี้ยนะ คนรอบข้างของคุณอาจจะมีการกดดันว่า เอ้ย ถึงเวลาแล้วนะ อายุเท่านี้ก็ต้องแต่งงานแล้วสิอะไรเงี้ย อย่าไปฟังเสียงคนอื่นค่ะ ฟังเสียงของคุณก็พอนะ บางที ความกดดันจากคนอื่นอ่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่มาทำให้เราอ่ะตัดสินใจผิดพลาดก็ได้นะ ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็ปล่อยให้ ตัวเวลาเป็น ตัวพิสูจน์ไปนะคะ การดูดวงเนี่ย มันไม่มีอะไรที่มันถูกต้อง 100% นะคะ อย่างมากสุดก็ 70-80% ฟังแล้วมีสตินะคะ อย่าฟังแล้วแบบ งมงายนะคะ ฟังแล้วเชื่อไปหมดเลยว่ามันต้องเป็นจริง ไม่มีอะไรที่มันเป็นจริง 100% แน่นอนนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลย ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ